สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ วันนี้เห็นผมเหมือนเดิมครับ อ่า เป็นช่วงของพ่อบ้านสตอรี่นะครับ น่าจะมีหลายๆท่านนะครับ ที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันมา แล้วก็ เคยเห็นสติ๊กเกอร์ ที่เขาแปะรถอยู่ ไม่ว่าจะเป็นท้ายรถหรือหน้ารถ หรือว่าแปะตรงกระจก ข้างหลังรถนะครับ อาจจะเคยเห็นกันอยู่ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า สัญลักษณ์พวกนั้นแปลว่าอะไรมีความหมายยังไง เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปดู ไปดูความหมาย ไปดูความสำคัญของสติกเกอร์พวกนั้นกันว่า เขามีความหมายยังไง แล้วก็ทำไมถึงต้องแปะ นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันเลยที่สองสัญลักษณ์แรกนะครับ สาย jdm สายแต่งรถน่าจะรู้จักกันอยู่ จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นคู่สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นที่เป็นสีเขียวกับสีฟ้า ปกติจะเจอสติ๊กเกอร์คู่นี้แปะอยู่ที่กระจกท้ายรถนะครับ แท้จริงแล้วมันคืออะไร ใครยังไม่รู้มาดูความหมายกันได้เลยครับ สติ๊กเกอร์สีเขียวนะครับ อันนี้จะอ่านว่าเนนปิกิ จุทะเชสะ ใช้เพื่อแสดงว่ารถคันนี้ที่ติดสติ๊กเกอร์ที่ผ่าน มาตรฐานการประหยัดเชื้อเพลิงที่กำหนด โดยกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่น โดยแต่ละคันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไป ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นผิด บอกผมด้วยนะครับ แจ้งผมด้วยยังไงขออภัยไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ฟังภาษาญี่ปุ่นออก ครับ ส่วนอีกอันนะครับ เป็น สติ๊กเกอร์สีฟ้านะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างใต้ที่เห็นกันนะครับ อ่า อันนี้จะอ่านว่า เคไฮชุสึกะสึชะ นะครับ ตัวนี้สีฟ้าจะใช้แสดงว่ารถคันนี้ที่ติดสติ๊กเกอร์ จะมีระดับการปล่อยก๊าซที่เป็นไอเสียต่ำกว่าข้อกำหนดของภาครัฐ โดยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน นะครับ สาวก jdm นะครับ หลายคนที่ชอบการแต่งแนวแบบเหมือนไม่แต่งนะครับ จะชอบซื้อมาติดเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยให้เป็นรถสเปคเดิมๆที่ขายในญี่ปุ่น ส่วนที่ไทยก็หาซื้อกันได้ในราคาหลักร้อยนะครับ เรียกว่าไม่แพงเกินไป บางคนชอบแนวนี้ก็จะหาซื้อมา เรียกกันว่าบางคนแปะแล้วแรงม้าเพิ่มสักสิบตัวเงี้ยครับ อ่ามาต่อกันเลยนะครับที่สัญลักษณ์ที่สามนะครับ สัญลักษณ์นี้มีชื่อว่าวาคาบะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าโชชินซะนะครับ ใช้สำหรับติดเพื่อแสดงว่าเป็นมือใหม่หัดขับนะครับ สังเกตได้จากสัญลักษณ์นี้จะมีสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ สีเขียวจะสดเหมือนใบไม้ที่กำลังแตกยอดออกมาเลย ตามกฎหมายญี่ปุ่น กำหนดไว้ว่าจะต้องติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังของรถนะครับ จนกว่าจะได้ใบขับขี่ ถึงจะสามารถแกะออกได้นะครับ ซึ่งรวมระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆ เรียกได้ว่ากฎหมายของญี่ปุ่นในการขับรถขอใบขับขี่นี่โหดหินมากเลยนะครับ ไม่เหมือนกับของทางบ้านเรานะครับ อ่ามาต่อกันสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับ อ่าที่เป็นรูปหยดน้ำนะครับ จะเห็นว่ามีสีส้มกับสีออกเหลืองๆนะครับ มาดูความหมายกันเลยครับ สัญลักษณ์นี้จะมีชื่อว่าโมมิจิ หรือชื่อโคเรซะ ซึ่งใช้สัญลักษณ์นี้แทนสัญลักษณ์ของผู้สูงวัย หรือเรียกง่ายๆว่าคือเตือนรถรอบๆว่าคันนี้ มีคนชราหรือคนคนแก่ขับอยู่นะครับ และผู้ที่สามารถติดโมมิจิได้ก็คือต้องมีอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีเท่านั้นด้วย ซึ่งกฎหมายระบุไว้ชัดว่าเหมือนกับวาคาบะว่าต้องติดไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถ โดยสัญลักษณ์ทั้งสองนี้ถูกบังคับใช้ตามกฎหมายมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วครับ
อ่าเป็นไงกันบ้างครับ รู้กันหรือยังว่าที่เป็นสัญลักษณ์ที่แปะกันเนี่ย มีความหมายว่ายังไงกันมั่ง หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันบ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ